อ๋อให้ผมจัดทัวร์ใช่ไหม <laughs> ถ้าจัดทัวร์เนี่ยสงสัยคอแห้งเลยมั้งเพราะว่าผมต้องเป็นไกด์อ่ะมา เที่ยวประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดครับ เที่ยวประเทศไทยเนี่ยไม่มีประเทศไหนดีเท่าประเทศไทยแล้วฝรั่งมังค่าต่างชาติเขายังมาประเทศไทยเลยท่าน ประเทศไทยเราจะกินอาหารตรงไหนเราก็มีเงินยี่สิบสามสิบบาทเราก็กินได้แต่ไปต่างประเทศเนี่ยลำบาก ไปต่างประเทศไปอเมริกาเนี่ยนะโอ้โหถ้ากินค่าอาหารห้าพันท่านต้องทิปห้าร้อยนะ ทิปต่ำกว่าห้าร้อยก็ไม่ได้บ้านเราเนี่ยทิปร้อยก็ถือว่าหรูแล้วใช่ไหมมันต้องทิปห้าร้อยอ่ะมาเนี่ย ไปเอาน้ำมากินแก้วดิไอ้ ชามะนาวก็ได้ให้เล็กไปเอาก็ได้ออสมานั่งคอยอ่านคำถามตรงนี้สิเล็กไปเอาชามะนาวให้แก้วหนึ่ง นะ เดี๋ยวอ่านคำถามเนี่ยที่มานั่งเนี่ย ทั่ว
นี่เลยไปแล้วครับ
ฮะไม่ใช่ก็ดู
เขาเขาบอกว่ามีวิธียังไงป้องกันตัวเองกับโจรที่เราไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ
ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ
ครับ
ต้องระวังนะคือคนมันจะต่อคิวกัน เวลาไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะลำบากมันมีไม่พูดถึงไอ้พวก เทคโนโลยีสแกมเมอร์ที่จะไป ดูดเงินทำให้เราติดขัดกดเงินไม่ออกอะไรอย่างนั้นนะผมพูดแค่ว่า ท่านต้องระวังหลัง ต้องระวังหลังเพราะไอ้คนที่มันชอบมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยจะมันจะมองรหัสเราไง มันจะมองรหัสเรา มองรหัสเรา ต้องระวังหลังบอกจะกดเงิน ฉันไม่ไว้ใจคุณถอยไปห่างๆพูดตรงๆไปเลยนะเออรอก็รอห่างๆไม่ใช่มันรอจี้หลังเลยอย่างนี้นะฮะ มา ไม่นั้นก็ต้องรอจังหวะโปร่งนะครับรอจังหวะโปร่ง ไอ้ ไอ้ไปกดเงินตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็โดนคน โดนคนร้ายชิงทรัพย์แย่งเอาไปเนี่ยยังดีกว่าคุณผู้หญิง ที่เป็นไฮโซนะครับ ไฮโซ แล้วก็มีกระเป๋าราคาแพงๆใบเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วก็เอาบัตรเครดิตเสียบเข้าไว้เลยห้าใบสิบใบ บัตรเครดิตเนี่ยมันกดเงินสดได้สองแสน นี่โดนที่ห้างดังเลยนะครับ จนเดี๋ยวนี้ผมพูดไปหลายครั้งแล้วไม่รู้รายการอะไรบ้าง เขาก็ไปซื้อเขาจะไปยืนอยู่หน้าช็อปที่กระเป๋าแพงๆอ่ะ ผู้หญิงพวกนี้ก็จะเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปก็จะไปซื้อกระเป๋าซื้อกระเป๋าเสร็จก็จะเดินกลับมาที่รถไอ้นี่ก็จะสะกดรอยตามพอสะกดรอยตามมันก็ใช้มีดจี้ ใช้มีดจี้ให้ท่านขับรถไปเข้าโรงแรมแล้วไปข่มขืนท่าน แล้วก็มัดเขาไว้แล้วก็บังคับเอาบัตรไปว่าคุณบอกรหัสมานะถ้ากดเงินไม่ออกกูจะฆ่ามึง ท่านก็ต้องบอกรหัสมันห้าใบก็หนึ่งล้านแล้ว บัตรเครดิต บัตรทองอ่ะ ห้าใบหนึ่งล้านแล้วแล้วมันก็ข่มขืนก็ไม่กล้าไปแจ้งความอับอาย ไอ้เสียเงินยังพอว่า จนเดี๋ยวนี้นะเราก็ไปบอกกับทางห้างนะครับทางห้างเขาเลยทำเป็นชั้นที่จอดรถสำหรับผู้หญิงขับอย่างเดียวแล้วมีรปภ.เขาก็เซฟหน่อยนะครับ ผมไม่ไม่บอกชื่อห้างเดี๋ยวห้างเขาจะกระทบกระเทือนนะครับ ห้างที่ ร้องห่มร้องไห้กันแต่ก็ความมันมาทราบถึงตำรวจนะครับ เราก็ จับได้ ไอ้พวกนี้น่าสะเดาะเคราะห์นะครับ เข้าใจคำว่าสะเดาะเคราะห์ไหม จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะครับผมพูดอย่างนี้ก็ดีหน่อยใช้คำว่าสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะฮะเพราะว่าไม่นั้นก็ว่าเรวัตทารุณโหดร้าย มาเออไอ้หาจับเขาไปมัดแล้วไปกดอย่างเดียวก็ไม่พอมันยังไปข่มขืนเขาอีก
เล่าตอนไปจับแก๊งโอรสให้ฟังหน่อยครับ
เอ๊แก๊งโอรส ติดใจกับไอ้อาร์ตโอรสเหลือเกินเลยตอนนี้มันเป็นคนดีไปแล้วมั้งไอ้อาร์ต ไอ้ตอนนั้น ไม่รู้จำผิดเปล่านะ ไอ้ไม่ได้ไปจับลำบากอะไรไอ้อาร์ตโอรสเนี่ยมันเป็นแก๊งเด็กวัยรุ่นไง เด็กเด็กวัยรุ่นมันก็เป็นแก๊งใหญ่อะ ก็ขัดกันไปขัดกันมาทะเลาะกันไปค้ายาเสพติดค้ากันไปค้ากันมานะครับแล้วก็หนีตำรวจ ปรากฏว่ามันหนีไปอยู่ที่ ที่เจดีย์สามองค์มั้ง น่าจะใช่นะ หนีไปอยู่ที่เจดีย์สามองค์ เขตจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ไปโพสต์ถือปืน เอ็ม สิบหก ปืนสงครามอะนะ ถือปืน เอ็ม สิบหก โชว์แล้วก็โพสต์ทางโซเชียลขู่จะตามยิงกันอะไรกันนะ โอ้ยเราก็มองมันเป็นลูกเป็นหลานนะเพราะว่าผมเองก็เคยเกเรมาก่อนแต่ไม่ได้ทำชั่วถึงกับไปฆ่าปล้นฆ่าขายไปค้ายานะ แต่กูก็จัดไม่แพ้มึงหรอกนะครับ มันหนีไปอยู่ฝั่งมอญฝั่งกะเหรี่ยงฝั่งมอญตรงเจดีย์ไอ้ไอ้หนูเอ้ยเข้าตีนกูเลย นะ เข้าตีนเลยนะครับมันมีผู้พันอยู่มันรู้สึกจะไปอยู่กับไอ้ผู้พันสุวรรณหรือมั้งนะ แล้วก็ทางกะเหรี่ยง กับมอญที่นั่นน่ะเราก็บอกว่าเอาตัวมันส่งมานะ ให้เอาตัวส่งมานะ คือบริเวณชายแดนเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าเป็นมอญกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ เค เอ็น ยู อะไรเนี่ยเขาจะต้องพึ่งพาประเทศไทย เวลาเจ็บป่วยเขาต้องมารักษาในประเทศไทย ค้าขายสินค้าชายแดนต้องพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยนะครับ เวลาขอความร่วมมือเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือเพราะไม่นั้นเนี่ย เวลาเขาปะทะกับ ทหารพม่าเขาเจ็บเขาเข้ามาประเทศไทยลำบาก จะมารักษาตัวอยู่ฝั่งโน้นไม่มีโรงพยาบาลไงจะมาซื้อ ของใช้จำเป็นเขาก็ลำบาก ก็ไม่ได้ยากจับไอ้อาร์ตโอรสไม่ได้ยากอะไรก็บอกให้จับตัวส่งมา ให้จับตัวส่งมาแค่นั้นครับ จะไปมาเลไปเขมรไปลาวไปเมียนมาเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ได้มาตามจับในประเทศไทยมั้ง
ครับ
เขาก็นำตัวส่งมาผมก็มองมันเด็กคนหนึ่งอะนะครับ มองเป็นเด็กคนหนึ่งดีได้ชั่วได้ชั่วสิบทีดีสิบผลนะฮะ ติดใจอาร์ตโอรสเหลือเกินมาเนี่ย
มี เอฟ ซี ถามว่าอยากฟังเรื่องเล่าของท่านราชศักดิ์ครับ
ท่านราชศักดิ์ใช่ไหมท่านราชศักดิ์เป็น ผู้บังคับบัญชาผมผมมาปลายยุคแล้วตอนนั้นท่านขึ้นเป็นผู้บังคับการแล้วนะฮะ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการมั้งนะท่านผู้การราชศักดิ์เราจะเรียกท่านผู้การราชศักดิ์นะครับท่านจะมีทีมงานตั้งแต่สมัยท่านทำงานอยู่นะก็จะมีดาบเบิ้มดาบอูดาบตุ๋ยดาบวีบอะไรเนี่ยนะครับสี่ทหารเสือเขาเนี่ยนะฮะ ผมก็มาร่วมทีมช่วงหลังนะครับดาบเบิ้มก็อยู่ท่าม่วงดาบอูก็พ่อไอ้ทานไง
ครับ
พ่อไอ้ไอ้ไอ้หมวดทานจราจรเนี่ยที่มาขายข้าวต้มเนี่ยนะฮะดาบวีบโดนฆ่าตัดคอไปนะครับไอ้วีบนี่โดนฆ่าตัดคอไปแล้วดาบ ดาบเบิ้มดาบวีบ อ่าดาบ ดาบอู ดาบวีบนะครับ กำนันเสียนี่ก็ลูกน้องท่านราชศักดิ์นะครับผมนี่มาปลายยุคแล้วนะครับเราก็ไม่มีหน้าที่อะไรครับนายสั่งให้ไปสะเดาะเคราะห์ใครก็ไป <laughs> มีหน้าที่เป็นสัปเหร่อเท่านั้นแหละครับมีหน้าที่เป็น เป็นเหมือนกับกำจัดคนชั่วนะครับแต่ผมไม่มีสิทธิ์ใช้ดุลพิจารณา นายสั่งก็ไป ผมไม่ได้บาปนายเป็นคนบาปนะครับ <laughs> นายนายใช้ดุลพินิจสั่งแล้วเราก็มีหน้าที่ทำอย่างเดียวนะครับเยอะครับเยอะ เยอะนะฮะเยอะ เยอะจนกระทั่งเมนแตกอะ เงียบอาชญากรรมสมัยนั้นเงียบนะ
รู้จักลุงเสรีบ้านโป่งไหมครับ
ไม่รู้อะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้
ไม่รู้จักฮะลุงเสรีบ้านโป่ง ผมอ่านไม่ทันนะมันขึ้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วคุณมีประโยชน์หาอะไรวะเนี่ยให้มานั่งอ่านเนี่ย กูไม่เห็นอ่านเลย
สวัสดีครับ
ฮะ
เขาบอกสวัสดีครับสวัสดี
เออไม่ต้องสวัสดีไม่ต้องเอาสิโอ้โหไอเวน
อ่านไม่ทัน คือเร็วมาก
ไปเอาใครมาช่วยอ่านอีกคนปะ เอฟ ซี เยอะไงคือไอเราก็หวังจะให้มันช่วยอ่านเพราะผมเนี่ยมันขึ้นเร็วปึ๊ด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 เนี่ยแล้วมึงจะไปเอาสวัสดีครับหาอะไรแล้วเออ ไม่ต้องเอาสวัสดีครับหรอกไอเอาที่เขาถามคำถามที่มันเป็นเรื่องเป็นราวอะ ฮะ
เล่าเรื่องท่านชัดเตาปูนให้หน่อยค่ะ
เล่าไปแล้วพี่ชัดเตาปูน คนจริงนะครับคือ ใครยังไงไม่รู้นะแต่พี่ชัดเตาปูนเนี่ย ช่วยชุมชนช่วยชาวบ้าน ออกเงินช่วยพวกเด็กยากจนนะเรียนจนจบแพทย์ไปตั้งสิบยี่สิบคนแล้วมั้ง เหมือนกับหนังสือพิมพ์เนี่ย มันก็มีหนังสือพิมพ์ หลายหนังสือพิมพ์สมัยก่อนนะ ไทยรัฐเดนิวข่าวสดมติชน อะไรก็ช่างแต่ว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย ได้เงินไปกำไรไปถือเป็นยักษ์ใหญ่นะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ไปสร้างโรงเรียนนะไทยรัฐหนึ่งไทยรัฐสองผมว่าเออเข้าท่านะอย่างเงี้ยคืนให้กับสังคมนะผมก็ชอบคนที่ช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยครับมา พี่ชัดเขาเจ้าพ่อตัวจริงนักเลงจริงนะครับ
คุณอามพูดถึงคดีแคล้วธนิกุลให้ฟังหน่อยครับ
คุณแคล้วธนิกุลเหรอผมไม่ได้ไปทำคดีนี้ฮะรู้แต่ว่าคุณแคล้วมาโดนยิงตายอยู่ในเขตพื้นที่นครปฐมคือพื้นที่ภาคเจ็ดผมนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ไปทำคดีนี้เพราะตอนนั้นผมอยู่ประจวบมั้งคุณแคล้วโดนยิงตายก็ผมอยู่ประจวบคีรีขันธ์ รู้สึกจะเป็นพี่สุรัตน์ยุทธโยธินเป็น รองผู้บังคับการหัวหน้าตำรวจนครปฐมมั้งนะฮะสมัยนั้นนะฮะ
ทวดทิ้งปืนลาม่าจุดสามแปดซุปเปอร์ไว้ให้นานแล้วถือว่าเป็นปืนที่ดีไหมครับ
ปืนซุปเปอร์ลาม่าคือเอาตรงๆนะเป็นปืนเกรดไม่ดีอ่ะ เป็นเป็นปืนเกรดห่วยอ่ะ ห่วยคือถ้าดีต้องโค โคซุปเปอร์นะครับสมัยก่อนคนมีตังหน่อยก็จะซื้อโคซุปเปอร์คนจนก็จะซื้อลาม่านะครับถ้าจนกว่านั้นอีกก็จะซื้อยี่ห้อยี่ห้อลูบี้ <laughs> เคยได้ยินเปล่าลูบี้ <laughs> ลูบี้นะครับ ซึ่งคุณภาพที่ทำมาในประเทศไทยตอนนี้รูบี้เจ๊งไปแล้วมันไม่มีแล้วนะฮะ รูบี้ก็จะมีลาม่าลาม่าก็ถือว่าพอใช้ได้แต่เกรดเนี่ยจะสู้จะสู้โคไม่ได้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบรถยนต์ดีกว่านะ โคเนี่ยคือโตโยต้า นะครับ ส่วน ไอ้ลาม่านี่ก็จะเป็นรถ เหมือนรถจีนอ่ะเหมือนรถจีนอ่ะนะฮะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ยี่ห้อลาม่าโค้งซูเปอร์สมัยก่อนเนี่ย ejector คือขอล้างปลอกกระสุนเขาทำดีนะมันให้ตัวได้ของโค้เนี่ยยังมีโอกาสหักนะแต่ของลาม่าเนี่ยมันจะโอกาสหักจะไม่มีนะครับ ท่านรัฐมนตรีชาดาเนี่ยปืนประจำตัวท่านเลย โค้ automatic จุดสามแปดซูเปอร์นะครับเขาจะชอบครับ คือสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านที่จะใช้ปืนได้แรงที่สุดก็คือปืนปืนโค้งจุดสามแปดซูเปอร์โค้งจุดสามแปดซูเปอร์เพราะมันยิงแล้วกระสุนมันความเร็ว ถ้าลูกนอกของวินเชสเตอร์ความเร็วน่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าฟุตต่อวินาทีอะ เร็วกว่าพอๆกับกระสุนสามห้าเจ็ดอะ แมกกาซีนบรรจุเก้านัดเท่ากับว่า ปืนรีวอลเวอร์สามห้าเจ็ดมันบรรจุหกนัดไอ้ซูเปอร์เนี่ยเก้านัดในแม็กแล้วก็สิบคาลัมเขาจะชอบนิยมจุดสามแปดซูเปอร์กันแต่ถ้าทหารตำรวจก็จะทหารเรือจะใช้จุดสามแปดซูเปอร์เพราะจะยิงในพื้นที่ที่ไกลไงในทะเลหลวงอ่ะแต่ตำรวจทหารนี่จะต้องเอาหมัดหนัก หมัดหนักคือใช้สิบเอ็ดมม สิบเอ็ดมม ยู เอส Army ปืนหลวงเขาจะแจกให้ใช้ก็คือสิบเอ็ดมม ยู เอส Army ยิงแล้วแรงปะทะมันเหมือนรถหกล้อชนนะซุปเปอร์มันเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ไอ้มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ชนเออเปรียบเทียบชัดนะ
เล่าเรื่องผีลี้ลับให้ฟังหน่อย
โอ้ยนี่ชอบเรื่องผีแล้วมั้งไปถามหมอปลานะมาเนี่ย หมอปลา เดี๋ยวไปถามหมอปลา มันอยู่ผีนี่ไม่มายุ่งกับผมนะ คือผีเนี่ยจะเอาพวกคนจิตอ่อนปัญญาอ่อนเขาจะโดนแต่ว่า สัมภเวสีวิญญาณมีจริงไหมผมเชื่อว่ามีจริงโดยส่วนตัวผมนะครับแต่เขาก็จะมาแบบมาขอส่วนบุญเรามาแวบๆแวบๆมากลิ่นมีแค่กลิ่นแค่อะไรแต่ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆสักทีนะครับ เห็นมาเป็นรูปเป็นร่างยิงให้หงายท้องเลยผีก็ผีเหอะมาเนี่ยนะครับ
เล่าเรื่องแฝดลิ้นดำให้ฟังหน่อยค่ะ
แฝดลิ้นดำมันก็ มันเป็นความเชื่อของพวกกะเหรี่ยงเขาอะเห็นใครแปลกก็ ว่าเป็นผู้มีบิน มีบุญมาเกิดนะแฝดลิ้นดำเหมือนกับ เป็นความเชื่อเหมือนกับทางทิเบตนะ ลามะน้อยอะไรลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าเด็กกะเหรี่ยงเนี่ยเท่าที่ผมเที่ยวคุกคลีสัมผัสแล้วก็สนิทสนมกันตั้งแต่ปีสามหนึ่งยันปัจจุบันอย่างเงี้ยนะ พวกนี้เขาต้องต่อสู้ชีวิตนะเขาหวังว่าเขาจะกอบกู้ประเทศไอ้ รัฐกอทูเลประเทศกะเหรี่ยงเขากลับคืนมาได้ไทยใหญ่มาได้เขาสู้กันมา จะเป็นร้อยปีเกือบร้อยปีแล้วมั้งห้าหกสิบปีมั้งตั้งแต่ สนธิสัญญาปางหลงนะก็น่าสงสารนะครับมาเนี่ยพวกเราดีแล้วที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะครับเกิดเป็นคนไทยแล้วปรากฏว่า ของเขาเนี่ยผีพุ่งใต้มันพุ่งข้ามสันเขาตะนาวสีไปฝั่งโน้นเขาเลยต้องเป็นกะเหรี่ยงเป็นมอญไง ก็ขอให้รักกันแล้วก็เมตตากลุ่มพวกนี้ผมเองโดยส่วนตัวผมจะเมตตากลุ่มพวกชาติพันธุ์นะครับพวกกะเหรี่ยงมอญชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนลูกน้องจับครับ กะเหรี่ยงเมื่อก่อนกะเหรี่ยงมอญมาทำงานเนี่ยเวลากลับบ้านเนี่ย มันจะใช้ เหมือนหมวกขุนดงเสื้อขุนดงมันจะเป็นเสื้อทีมเลยครับไปเนี่ยกระเป๋าก็ไอ้ตำรวจก็จะไปดักค้นแล้วยึดเงินมันให้มันกลับแต่ตัวผมบอกอย่าไปเอาของเขานะคืนให้หมด คืนให้หมดห้ามเอาตรงสามแยกบ้านเก่านะ ผมไม่ให้เอา ผมก็ไม่มีตังค์นะครับยังจำนำสร้อยอยู่เลยนะปีสามหนึ่งยังไม่ยังไม่มีตังค์ยังไม่รวยนะครับมา แต่อย่าไปเอาเขาอุตส่าห์ลำบากลำบนมาทำงาน พอวันชาติมอญเขาจะกลับบ้านเขาไปเยี่ยมญาติเขาเงินให้พ่อให้แม่ไอ้ตำรวจก็ไปไถเขาพวกเรามีเงินเดือนกินนะผมก็ค้นตัวตำรวจเอาเงินคืนให้พวกมันหมดนะครับ ผมไม่ได้ต้องการให้คนกะเหรี่ยงคนมอญรักผมนะครับแต่ว่า จะอยู่ไหนที่ไหนในโลกนี้มันต้องมีความเป็นธรรมเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวฝรั่งเศสอังกฤษแล้วท่านไปโดนตำรวจที่นั่นน่ะคนว่าเฮ้ยมึงคนไทยมาแล้วเขาไปยึดเงินยึดทองท่านพอใจไหม มันก็ไม่พอใจ อกเขาอกเราผมคิดอย่างนี้ครับมา แล้วก็ดีใจตอนนี้เขาให้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะครับ ทะเบียนแรงงานต่างด้าวเป็นผมนะ ผมจะใครอยากโรงงานไหนต้องการคนกี่คนบอกมาเลยแล้วผมจะไปตั้งเลยที่ ชายแดนเลย ด่านสิงขร สังขะ กาญจนบุรีแม่สอด รอบชายแดนเลยไปตั้งเต็นท์เลยไม่ต้องมากเรื่องกรมแรงงานจะเก็บค่าธรรมเนียมเท่าไหร่กระทรวงสาธารณสุขจะตรวจโรคกรมการปกครองต้องการจะทำบัตรทหารต้องการทำบัตรตำรวจทำบัตร one stop service ตรงนั้นตรวจโรคเสร็จ เฮ้ยมึงจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่แพงหน่อยก็รถบัสติดแอร์ส่งโรงงานเลยถูกต้อง แล้วไม่ต้องไปให้เขาต้องหลบหลบซ่อนๆแล้วก็ไปจับกันค้ามนุษย์ แล้วก็เปิดให้ขึ้นแรงงานเถื่อน ให้มาตีบัตรตีทะเบียนโอ้ยยุ่งยากสมัยสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตากสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเราต้องยกทัพไปตีเขานะครับไปตีพม่าถึงจะได้มอญกะเหรี่ยงลาวเขมรมาเป็นกำลังพลไพร่พลให้กับประเทศไทย นี่เขามาทำงานให้บ้านเราผมคิดคิดต่างเขาอะฮะไม่ได้คิดเหมือนคนอื่นแต่พวกนี้มาเนี่ยเมาอย่าเกเรนะ มันชอบกินเหล้ากันเมาและเกเรนี่ต้องเอาให้หนัก นะครับต้องเอาให้หนักเลยมา ก็ทำมาหากินสุจริตเลยผมลูกน้องเป็นมอญกะเหรี่ยงเยอะครับมาเนี่ยนะครับ บางคนก็ เป็น ระดับผู้ผู้บังคับกองนะ <laughs> ลุงโจเราเนี่ยเป็นผู้บังคับกองนะครับมาเนี่ยมาอยู่คือผมชอบเลี้ยงเสือ ไม่ชอบเลี้ยงไอ้น่อมแนมน่อมแนมอย่างนี้ไม่เอา มีอะไรจะได้ช่วยกันได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้เขาเลิกเป็นมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับแต่ยังทำคนฝั่งโน้นยังเคารพนับถือเขาอยู่
เขาบอกเล่าเรื่องเสี่ยแป้งให้ฟังหน่อยครับ
ไอ้แป้งเนี่ยก็ไม่เป็นไรผมรู้เยอะครับเรื่องเสี่ยแป้งเนี่ยรู้เยอะแต่ว่าพูดให้น้อยดีกว่านะครับก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานนะครับและใครไปเป็นผบ.เหตุการณ์คุมอยู่ตรงนั้นก็ ให้มุมานะทำ นะครับแต่เห็นใจมันเด็กมันอยู่กันลำบากอะเสบียงอาหารเนี่ย ถ้าเป็นผมก็ใครยังทำงานตรึงพื้นที่อยู่ตรงนั้นก็ได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษไปเสบียงอาหารเข้าไปขั้นเคลื่อนอะไรเสริมเข้าไปเด็กมันก็มีกำลังใจทำงานนะครับ ไอ้แป้งมันล่ายากหน่อยเพราะว่ามันเป็นทหารพรานและอยู่ในพื้นที่ และมวลชนในพื้นที่ก็รักเขารักรักมันด้วยนะฮะโดยอุปนิสัย มันคบค้าสมาคมกันแต่ตอนนี้คนที่จะกล้าช่วยเหลือแป้งนี้จะไม่กล้าช่วยเหลือไม่ว่าระดับไหนจะไม่กล้าช่วยเหลือและแป้งไม่ใช่ว่า ฐานะร่ำรวยเวลานี้นะครับมันก็โดนเขาหลอกเอาเงินไปโดนยึดทรัพย์ไปร้อยกว่าล้านโดนเขาหลอกเอาเงินไปอีกสิบกว่าล้านอย่างเงี้ยนะเงินทองก็จะไม่เหลือแล้วนะครับ
เล่าเรื่องลูกน้องที่เป็นทหารพรานให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม ก็ยังอยู่ครับลูกน้องที่เป็นทหารพรานตายไปคนหนึ่ง นะครับยังเยอะป่วยตายนะครับยังเหลืออีกคนหนึ่งนะครับยังเหลืออีกคนหนึ่ง
เพื่อนที่ให้ยืมเงินไม่ให้ยืมเงินยี่สิบบาทตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
โอ้ ผมถือว่ามีคนถามหลายคนนะครับไอ้ป๊อตเนี่ยไอ้วิชัยเนี่ย ผมจำนามสกุลเขาได้แม่นบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยจำได้แม่นเลยแต่ผมไม่อยากนึกถึงเขา เขาขาดจากความเป็นเพื่อนผมตั้งแต่วันนั้นแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยผมไปเรียนหนังสือเนี่ยผมได้พ่อแม่ให้ใช้เดือนสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ ผมเลี้ยงมันทุกอย่างเลย กินจะกินอะไร จะกินเหล้าจะไปเที่ยว ผู้หญิงผมไม่เที่ยวผู้หญิงนะครับแต่มันจะเที่ยวผู้หญิงผมก็ออกตังค์ให้ดูหนังผมก็ออกตังค์ให้ จะ ทำอะไรเรวัตออกตังค์ให้งั้นเลยถือเป็นเพื่อนรักกันมากเลยเพื่อนรักกัน ไปเที่ยวไหนอ่ะ แม่พอยามเราลำบากผมเหลือเงินสองบาทอุตส่าห์เดินแบกหนังสือจากแยกอุทัยธานีเข้าไปตั้งสิบกว่าโลสิบเจ็ดสิบแปดโล เพื่อไปหาเพื่อน หวังว่าจะอาศัยนอนบ้านกินข้าวสักมื้อนอนบ้านมันแล้วก็ ยืมเงินสักยี่สิบบาทที่ยืมยี่สิบบาทเนี่ยเพื่อจะพอแค่ค่ารถจากแยกอุทัยไปลงที่โค้งไผ่ ไอ้ไอ้ที่หำแห่ หำแห่ผมไปทำไร่ที่ ด่านข้างด่านซ้ายไอ้ที่ บ้านหำแห่ตำบลหำแห่อำเภอขานุวรักษ์ไงเป็นค่ารถแล้วก็ไม่ได้ว่าจะไปขอฟรีนะเดี๋ยวผมปลูกมันสำปะหลังถ้าผมมันสำปะหลังผมถอนได้ผมก็ฟันมันตากให้แห้งแล้วไปขายเขาจะเอาเงินมาใช้คืนมัน มันไม่ให้ผมนอนบ้านนะ ขอนอนใต้ถุนบ้านมันยังไม่ให้นอนเลยหมาเขายังให้นอนใต้ถุนบ้านเลยแต่ผมเป็นเพื่อนมันอย่าไปถามถึงไอ้เหี้ยนี่เลย มันไม่ใช่เพื่อนผมตายก็ไม่เผาผีกันนะครับมาเนี่ยแล้วนามสกุลมันก็ไม่ต้องมาพึ่งพาผมนะถือว่าตายจากกันนะครับมาลูกหลานมันก็ไม่ต้องมาเรียกผมลุงเรียกอานะฮะผมถือว่าขาดจากความเป็นเพื่อนไปตั้งแต่วันนั้นแหละ เพื่อนหรือญาติไม่ใช่เหลือเกื้อกูลก็ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติ เอฟ ซี ไม่ต้องมาถามให้หงุดหงิดอารมณ์เลยก็ไอ้เพื่อนคนนี้นะฮะผมไม่มีเพื่อนชื่อคนนี้นะครับมา